ดีค่ะ ที่นี่ เขาศูนย์ ทะเลหมอก ยังไม่เห็นหมอกเลย เดี๋ยวจะรอดู
เดี๋ยวให้ดูวิวนะครับ ก็มีคนเยอะอยู่ครับ เกือบเกือบสามร้อยหกสิบองศา นี่ครับ คนก็เยอะเหมือนกันครับ ก็มีคนมากางเต็นท์ นะครับที่กางเต็นท์อากาศก็ประมาณสัก สิบเจ็ดสิบแปดองศาครับ หมอกบางๆ หมอกบางๆนี่น้องสาว สุธิรักคนดูแลครับคนดูแล อ่าฮะ นี่ บรรยากาศ นี่ครับ น้องสาวคุยกับเจ้าหน้าที่ที่นี่อยู่ครับอสม นี่ครับ นี่ก็ที่รักกับที่รัก กำลังถ่ายวิดีโอใหญ่เลย บรรยากาศ อีกด้านหนึ่งครับ
เรือด้วย
นี่ครับ หมอกบางๆครับ นี่นะ หมอกบางๆ นี่ ผู้คนนี่ก็อีกด้านหนึ่งครับ อีกด้านหนึ่ง ก็ อ๋อสามร้อยสิบองศาครับ อีกด้านหนึ่ง นี่อีกด้านหนึ่ง เป็นภูเขาซับซ้อน มีพระจันทร์ด้วยครับพระจันทร์มีพระจันทร์ด้วย บรรยากาศก็โอเคอยู่ครับ บรรยากาศก็ เย็นสบาย นี่นะครับ ผมมาเดินตัดมาอีกมุมหนึ่งที่สามารถมาถ่ายรูปได้วิวสวย วิวสวย นะวิวสวย เขาสลับซับซ้อน มีคนมาถ่าย อีกวิวหนึ่ง รถเตียวมาเดินทางมาครับวันนี้ ใช้สิทธิ์ภรรยา เดินไม่ได้วีลแชร์เขาได้เอารถขึ้นมาได้คันเดียวครับ พิเศษสำหรับคนที่มีวีลแชร์ ก็มีคนมากางเต็นท์ จุดกางเต็นท์เยอะอยู่ครับ รอพระอาทิตย์ขึ้นครับตอนนี้ รอพระอาทิตย์ขึ้น ที่เขาศูนย์ยอดเขาสวยครับ ถ้าพูดเป็นภาษา ก็นี่คือเทือกเขา ภูเขาหลวงครับเทือกเขาบรรทัด โอเคนะครับ บายบายให้หน่อย
บ๊ายบายค่ะ